แม่น
เย้ เดี๋ยวมึงหยังลูก เดี๋ยวมึงหยัง ลูกอยากนมบ่ ฮะกินหลายบ่ได้ลูกนมกินหลายก็คัดท้องลูก โอเค กินหน่อยหนึ่งแล้วก็นอน
เดี๋ยวก็มีก็คือหลับแล้ว
มื้อเมื่อวันจะกินอีกแล้วเหรอ เข้าใจบ่พ่อบอกนี่เข้าใจบ่ เข้าใจบ่ลูก ธันวาเอ้ย เข้าใจพ่อบอกบ่ โดย เนาะ
ธันวาก็พอมัน
พ่อบอกฟังความลูกเด้อคนหูเด้อ โอเค เข้าใจบ่พ่อบอกนี่เบิ่งพ่อพี่นะบ่เบิ่งนะ โทรศัพท์น่ะบ่เบิ่งพ่อเบิ่งพ่อพี่ พ่อบอกแล้วเข้าใจบ่ลูก เข้าใจบ่ หือ ธันวาเอ้ย ลูกเข้าใจบ่ พ่อหั้นบ่ได้ถี่ดอกพ่ออยากให้เจ้ากินส่ำพอประมาณ บ่ให้กินหลาย กินหลายหลายแล้วมันอึดอัดในท้อง
เอาพอน้องว่าน้องขออืม
โดยน้องยิ้มอยู่เนาะ อืมแพงหลายเด้แกแพงน้องดู เนี่ย ไผก็แพงไผก็แพงโอ้ย ให้ซ้ำไปอ่านมาจูบน้อง
กินรักพีพีใครของไทย
โดยโดยนอนซะนอนซะอืมอืม อืมอืมคนบ่ยอมนอนนี่นะ อืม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 
น้องหายเร็วๆพอ
อื ม
น้องหาย
แฮ่น้องทำแบบนั้นแหละ <laughs> ยิ้มอีกยิ้มอีก ยิ้มอีกยิ้มหวานอีก นะ อืม
ยิ้มขาดเลย
เออ
นอนยิ้มขาดเลยแล้วแม่
โดยลูก นอนช้าหล่ะนอนช้า ท่านว่าเอ้ย อืมคนกัดหึอืมคนกี่หายกัดเหรออืม
มีกินตัวบงอยู่
อืม มอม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 
อืม